สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ วันนี้อยู่ครับช่องลุงสีฟาร์มงัวนะครับเนาะ วันนี้ผมจะหาเบิง เขาสิมาเอานมไปตรวจครับ สองร้อยตัวนี่เขาเฮ็ดจังไดเขาเสียวไปจังได นะครับ แล้วก็ เขาเดี๋ยวไปจังไดแล้วก็ เฮ็ดจังไดเขาจะเอาไปได้ฮอด งัวทั้งเบิดสองร้อยตัวนี่ มันสิบ่หลายติแต่ว่าก็ว่าสิพามาเบิ่งมื้อนี้แหละครับ เขาสิมีคนอีก บริษัทหนึ่งนะครับเนาะมาเอานมไป ตรวจ แต่ว่าก็มาเป็นผู้มาเอานมไปซื้อห่างแต่ว่าบ่มีหน้าที่ตรวจ คือว่าเขาก็สิมีเครื่อง มาดักนมไหม ดักนมก่อนสิเข้าไปในแท่งใหญ่ไหมมันสิมีกระป๋องน้อยๆทุกอะไรเด้ มันสิมีอยู่นี่ยี่สิบสี่เครื่องก็สิมีกระป๋องยี่สิบสี่กระป๋องครับผมสิพาไปเบิ่งครับมาเลยครับ ครับผมนี่ตอนนี้ผมก็ลงมาแล้วครับใน ในอันนี้แล้วเห็นปะอันนี้นี่ เป็นขวดที่มันมันดักนม ก้อนที่ถึงก้อนที่เข้าไปในถังก้อนที่เข้าไปในแท่ง มันจะมาดักเอาทุกอันเลยเด้ นี่มาดักก่อนเห็นบ่ กระป๋องกระป๋องนี่ คาราไว้ นี่เห็นป่ะนี่ตัวนี้เขาให้ในรีดนมไหมนี่ ระวังฟังนี่ที่เขา กำลังรีดนี่ นมก็สิมาอยู่นี่ มันสิบ่หลายเด้จังสิบลิตรก็สิมีอยู่ ประมาณ จักเอ่อน้อยหนึ่ง น้อยเดียวนี่ว่านี่สิบลิตรก็สิมีอยู่ประมาณนี้แหละหรือประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้มันรีดได้อยู่สี่ลิตรเห็นบ่นมมันสิไหลมาเทียน้อย ก็บางเครื่องก็หลาย อันนี้จะเป็นงัวที่มีเลือดเขาก็จะเขาสิบ่ตรวจเขาก็สิบ่ใส่เขาออกไว้เห็นบ่ มันแยกมามันแยกออกมาได้ เบิ่งตัวต่อไป แบบนี้ สวัสดีครับหำน้อย <laughs> อันนี้อันนี้อันนี้เป็นหมู่ผมนี่เป็นซื้อเบนเบนจามิน ที่คนที่ เบนเบนจามินที่ ไทยครับไทยคนเขมรอันนี้ก็เป็นคนรีดนมนะครับอันนี้ เขาเขาเขาก็สิมาม้อยได้นี่ มันก็สิมีเบอร์เด้ นี่เขาจะไปกดเบอร์ไว้แล้วว่า งัว เบอร์นี่ต้องใส่ อัน ขวดนี่ลำดับเท่าใดเห็นบ่นี่งัวหมายเลขเก้าสิบสองใส่ลำดับที่ หนึ่งเจ็ดแปดเขาก็สิมีอยู่ประมาณนี้แหละหนึ่งเจ็ดหนึ่งอยู่นี่เห็นบ่นี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งก็สิมีอยู่นี่แต่หนึ่งเจ็ดแปดก็สินับไปทางพุ่นอ่านี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ไปทางไปทางละตอนนี้ มันก็สิมีบอกแล้วคนตอนนี้เขาเข้ามาเขาเขาต้องไปกดให้เบอร์มัน ให้เบอร์มันนั่นให้มันลิงก์กันกับกับขวดมื้อนี่ กับขวดเอ่อที่สิใส่นม สวัสดีครับ หำน้อย นี่มันก็ร้อน รอดีอยู่รอให้นมมัน งัวรีดนมเสร็จแล้วมันก็คอยจะมาเก็บเก็บไปเทียละขวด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 จนเสร็จเทียแถวพอละเสร็จตัวนี้แล้วก็ ก็สิเอามาเติมอยู่ขวดน้อยนี่พอขวดน้อยเต็มแล้ว พอรีดเสร็จแล้วเบิดทุกอย่างแล้วเขาก็จะเอาไป ตรวจมื้อนก็สิประมาณสองมื้อสามมื้อผลก็ออกมา ว่า ว่ามันเป็นโรค ว่ามันเป็นโรคบอหยังบอจั่งซี้นะ สมมุติว่ามันติดเชื้อติดหยังมันก็บอกเบิดเด้ สวัสดีครับหำน้อยไปตอนนี้เขาก็ กำลังสิไปเก็บนมนะครับนะ เอ้ยหันหน้าแหน่ นี่ก็มาเก็บนม เก็บนมไปละ เร็วเร็ว เร็ว เร็วเร็ว ช้าช้า
شوي شوي.
อะไร วัด วัดช่วยช่วย no เร็วเร็ว
Arabic Arabic.
อ่า นี่ก็มาถึงตัวที่ยี่สิบแล้ว อันนี้มาตรงมาถึงตัวที่ยี่สิบเอ็ด เขาก็เฮ็ดจังซี่ล่ะเป็นแถวเป็นแถวไป ว่าเขาก็ใส่ตรงที่เลี้ยงไว้เด้ บ่แม่นว่าใส่มั่วเด้เขาก็เลี้ยงไว้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคือในนี่สิใส่ได้อยู่งัวอยู่ยี่สิบสี่ตัว ตัวนี้ ตัวนี้ว่าให้แล้วก็ไปรอก่อนคราวหนึ่งเหลืออยู่ประมาณ สามตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมอาบน้ำแล้วนะนี่ one more two more เลยเลยตัวหนึ่ง เออ เรียบร้อยแล้วกดออกแล้ว นี่บ่เป็นคนเฮ็ดงานประจำเลยนี่เป็นคนเฮ็ดงานที่มาเดือนละหนึ่งครั้ง finish เห็นไหมแป๊บแป๊บแป๊บเหรอว่าไฟไฟไฟมันสั่นไฟมันกระพริบอะแสดงว่าสิเสร็จมันกดออกเลย พอนมที่ที่เหลือในขวดที่มันเกินอะนมกระป๋องหน่อยเขาก็จะใช้กับครูไว้แล้วเขาแล้วเขาก็เดี๋ยวเอาไปเทอยู่ในกับครูอีกกับครูหนึ่งนี่กับครูนี่เขาจะมาเทกับครูนี่นี่เสร็จแล้วนี่เบิ้งเอาเบิ้งตอนนี้เขาใส่นี่ใส่ขวดหน่อยที่เอาไปตรวจยืดแล้วสองสี่หนึ่งนี่แล้วสองสี่หนึ่งแล้วสองหนึ่งหนึ่งได้ร้อยกว่าแต่ละอันก็จะมีบาร์โค้ดบ่เขาสิใส่บ่แม่นว่าเรียงกันทุกอันเลยมันสิอยู่อยู่ไผอยู่มันเป็นงานการงานมาถ่ายเบิ่งสิล่ะบ่แม่นว่างัวเลี้ยงกันมาสิบสองตัวสิอยู่ใกล้ๆกันบ่แม่นมันมันก็อยู่แยกกันไปทั่ว Finish เสร็จแล้ว Say say goodbye กดไลค์กดแชร์กดไลค์
Subscribe, like, share.
ลุงสีฟาร์มงัว
Rosie.
<laughs> Thank you thank you very much ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับกับพาเบิ่งซื่อๆแหละว่าเขาเฮ็ดแบบใดครับมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับมื้อนี้ขอหยุดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ